ครับพี่น้องครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องสตูดิโอเล็กๆของ Holy Zone นะครับ ปี 2016 นี้นะครับก็ ตั้งใจว่าถ้าหากมีคริสตจักรใดนะครับส่งตัวแทน นะที่จะมาฝึกงานกับผมนะครับเช่นบันทึกตัดต่อเสียง ถ่ายทำตัดต่อนะครับโดยใช้มือถือ หรือถ่ายทำกับโปรแกรม OBS หรือฝึกการถ่ายทอดสดกับ Eurobox นะก็ยินดีที่จะ สอนนะครับให้กับพี่น้องแต่ละคริสตจักรนะครับสำหรับพี่น้องอาจจะเป็นน้องๆอนุชนในคริสตจักรที่กำลังสนใจ งานด้านโซเชียลมีเดียอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการรับใช้พระเจ้า นะทางศิษยาบาลก็สามารถที่จะส่งมาฝึกกับผมได้หรือพี่น้องนะฆราวาสบางท่านนะครับสมาชิกบางคนที่สนใจงานด้านนี้ นะแต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์แต่อยากจะมีโอกาสมาฝึกฝนและพัฒนา ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอย่างน้อยผมจะได้จัดเวลาสักหนึ่งวันในการที่จะสอนอบรมตั้งแต่ 3 โมงเช้าจนถึง 3 โมงเย็นหรือ 4 โมงเย็นกันแล้วแต่นะครับ อย่างน้อยก็ปีนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์เป็นพระพร นะครับกับสิ่งที่พระเจ้าให้เป็นของประทานตะลันความสามารถ นะครับที่ผมมีนะครับยินดีที่ถ่ายทอดให้กับทุกคนนะครับ ส่วนบรรยากาศนะครับในห้องนี้นะฮะถ้าพี่น้องเห็น นะครับตรงโน้ตบุ๊กข้างหน้านะฮะจะมีโน้ตบุ๊กกับตัวมอนิเตอร์ คือตรงนั้นเนี่ยปกติผมจะใช้ในการถ่ายทำเจาะ green screen นะจะเป็นคำพยานชีวิตหรือว่าสื่อการเรียนการสอนพระคัมภีร์ก็จะใช้ตัวนั้นนะครับแล้วก็ทีวีจอใหญ่ นะครับกับนะคอมพิวเตอร์ชุดนี้นะครับ ก็จะทำงานเรื่องการเนี่ย ตัดต่อเสียง นะผมใช้โปรแกรมรุ่นเก่ามากพี่น้องครับ Adobe Audition นะใช้โปรแกรมง่ายๆเพราะเราไม่ได้มี ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะมากมายเพียงแต่บันทึกเสียงแล้วก็ตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตัดต่อ นะส่วนใหญ่ผมจะใช้ ตัดต่อ ทำเสียงรายการส่งให้กับทางคริสตจักรตรังนะครับก็คือ Fab Radio 102.50 เมกะเฮิรตซ์รายการวิทยุออนไลน์ นะรายการของผมชื่อว่าชำระใจก่อนนอนซึ่งพี่น้องก็สามารถติดตามรับฟังได้พี่น้องครับ สองทุ่มสิบห้า จนถึง 3 ทุ่ม ทุกคืนนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องครับสำหรับงานรับใช้นะครับในปีนี้ก็อยากจะใช้นะสตูดิโออย่างนี้นะครับให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่ทำได้หรือพี่น้องจะมาบันทึก เขาเรียกว่าเพลงก็ได้นะครับมาฝึกทำเพลงด้วยกันผมก็มีมิกเซอร์นะครับดิจิตอลที่สามารถที่จะให้พี่น้องมีโอกาสบันทึกสมมติเป็นกีตาร์หนึ่งตัวกีตาร์โปร่งไฟฟ้าก็ได้พี่น้องครับแล้วก็มาร้องเพลงหรือว่ามาฝึกแต่งเพลงกับ AI ก็ได้ซึ่งผมทำหลายเพลง นะ Holy Zone Worship ก็อยู่ใน YouTube พี่น้องก็ลองไปติดตามตัวนี้ทำไป100 กว่าเพลงแล้วนะแล้วนอกจากนี้มี ใช้ AI นะครับในการแปลงจากตัวอักษรเป็นเสียง นะครับอันนี้ทำบทเรียนสั้นๆที่ผมโพสต์ลง Facebook เกือบทุกวันอยู่แล้วพร้อมกับ บทกลอนนะ อะไรนะ คำกลอนจากข้อพระคำนะก็พยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องครับสำหรับที่บางรักด้วยนะ TC บางรักนะครับตรังคริสเตียนเซ็นเตอร์ตอนนี้กำลัง renovate กันยกใหญ่เลยนะด้านหน้ากำลังจะแปลสภาพเป็นร้านกาแฟด้วยเป็นที่ขายต้นไม้ไม้ประดับต่างๆนะครับและข้างในเราก็รองบประมาณที่ปรับปรุงแต่ตอนนี้เนี่ยทุกวันเสาร์ ในวันเสาร์ช่วง 9:30 นถึง 11:30 นเราก็จะมีพันธกิจ เป็นพันธกิจดนตรีสอนเด็กๆนะเด็กมาเรียนประมาณ20คนนะครับในช่วงเช้ามีสอนกลอง นะกลองแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดนะกีตาร์ นะครับ และนอกจากนี้ยังมีการฝึกใช้ก็เรียกว่า ธงในการโบกนะครับพี่น้องคงเคยเห็นแล้วนะครับ พันธกิจเขาเรียกว่า flag dance นะคือใช้ธงในการโบกหลายคริสตจักรก็ใช้ธงในการโบกร่วมกับการนมัสการพระเจ้ากลองเรามีทั้งกลองชุดทั่วไปกับกลองไฟฟ้าให้เด็กได้ฝึกนะคีย์บอร์ดเราก็มีกีตาร์เราก็มีนะครับ จริงๆแล้วต้องขอบคุณพระเจ้าพี่นะครับที่เรามีทั้งครูจอยครูแก๊ปนะครับ อาจารย์สายชนด้วยนะมาจากคริสตจักรกันตังก็มาช่วยในการฝึกเด็กเหล่านี้พัฒนาเด็กเหล่านี้ใครจะไปรู้พี่น้องครับว่า เราอาจจะมีแบรนด์สำหรับเด็กๆนะครับที่ใช้ฝึกหรือว่าออกงานในการร้องเพลงก็ดีนะครับในการเล่นดนตรีก็ดีนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้พี่น้องครับเบอร์ผมโดยตรงก็ได้นะครับมาสอบถามว่า อยากจะฝึกอะไรบ้างนะครับหรืออยากจะพาลูกๆไปเรียนดนตรีนะครับเราสอนฟรีนะครับมีอาหารเที่ยงให้ฟรีด้วยนะท่านใดมีภาระใจอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการถวายนะครับค่าอาหารกับเด็กๆก็ติดต่อกันมาได้นะครับเบอร์ผม 0896610077 นะครับเราคาดหวังปีนี้พี่น้องครับจะเป็นปีแห่งพระพรที่เราจะขยายงานพันธกิจของพระเยซูคริสต์นะครับในพื้นแผ่นดินจังหวัดตรังจังหวัดตรังมีทั้งหมดพี่น้องครับ10 อำเภอ87 ตำบล723 หมู่บ้านประชากรโดยรวมนะครับประมาณ 640,000 คนงานใหญ่เหมือนกันนะครับผมเองมีพระใจที่อยากจะ ไปเยี่ยมเยียนแต่ละคริสตจักรเพื่อพูดคุยกับศิษยาภิบาลนะครับหนุนใจที่เราจะมาร่วมในการรับใช้นะครับไม่ถือเขาถือเราไม่ว่าท่านจะอยู่ในสภาคริสตจักรจะอยู่ในแบปติสต์จะอยู่ในสหกิจนะเราก็มาร่วมกันในการรับใช้พระเจ้านะช่วยกันนะหาคนดังหาปลาครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่รัก คริสเตียนไทยต้องตระหนักในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทุกๆ คนต้องสัตย์ซื่อในการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ
เราต้องเชื่อว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าครับ
และเราเองก็ต้องเชื่อในสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้เรา เราต้องกล้าวางมืออธิษฐานรักษาคนที่เจ็บป่วยนะคะ เราเป็นลูกของพระเจ้า ผีต้องกลัวเรา ไม่ใช่เรากลัวผีค่ะ
เราจึงต้องกล้าอธิษฐานขับผีด้วยนะครับ อย่ากลัวครับ
และเราก็ต้องพร้อมเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณด้วยนะคะ คริสเตียนในนครตรังเราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ ไม่ถือเขาถือเรา แต่มาร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันสิคะ